อืม อ่าป๊อปป๊อป อ่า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 ป้า อาป้า <laughs> มาสมา เอามาน้อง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 กะยัง เอ๊ะ
对来了。
อาซาอาจิจิเรปะ กินแล้วสิปะปูล้ำปากกอง ปะทุกคนค่ะเด็ก นี่ จับมือกันแล้วก็ตบมือพับ ไปได้ใช่ โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ลงมือทำแบบไม่เก่งเลย เอาเอาเอา เจอ
这个。
มาจิ้จิ้จิ้ไปยัง
กอดได้ไหมวันนี้จะกอดได้ไหมเนี่ยเออ เออ เออ ทำความสะอาดเองเลยเออ เออ โอ้โหเก่งจังเลย กวาดถึงไหนเนี่ย ไปถึงไหนเอามากวาดข้างในดิคะ มานี่เร็วมา มาเร็ว ไหนกันยาขา กันยาขาถือมาได้ไหม เออ ถือได้ไหมอ่ะมามาพี่ช่วยมาอ่ะมาออกมาตรงนี้อ่ะ มาตรงนี้แล้วก็ถือใหม่ อ่ะแล้วก็ถือใหม่นะ โอเค อ่ะ ว้าวหล่นเลย